วิ่งขึ้นเอ้ย เอ้ยโย่ ขึ้นรถไฟกาลเวลาเดนไลเนอร์ก่อน
แล้วรถไฟขยับได้
เดี๋ยวโดนทิ้งไว้ใน
รถไฟขยับได้ เพราะมันมีน้ำมัน
ไป
ออกเดินทางในแบ็คลูม
ถือ อ
ตื้อตื้อตื้อ
อกเดินทางรถไฟกาลเวลาเดนไลเนอร์สถานีต่อไปจะเป็นอดีตหรือจะเป็นอนาคต
時の列車デンライナー。次の駅は過去か。
มีฟาร์มอยู่ตรงนั้นน่ะมีฟาร์มอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นฟาร์ม
อนาคต
เราไปฟาร์มไหมไปไหม
เอาไปดิ จอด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 แล้วไปทันเหรอวะ
ไม่รู้เลยจอดก็ เบรกแล้วกันเดินถอยหลัง ไปแล้ว
ทันเหรอ ไปทันเหรอเออเราลืมไปเรามีค็อกเทลเผาซอมบี้อยู่
หมุนรถทบ
อย่าเพิ่งใช้นะถ้าเกิดว่ามีซอมบี้ตัวเดียวอย่าเพิ่งใช้ใช้แค่ไม้ค้อนที่ตีหัวมันได้
ปลามัน พัว พัวฟาดหน้า
มีม้าแบบว่ามีม้านี่ตะโพนี่เก็บแน่นอน
โอเค
ถ้ามันมีอานมาให้นะก็ดี
อืม
รอด้วยดิโอ้โหเดินโคตรเร็วเลยดูดิเดินเดินไปก่อนฉันอีกดูดิเดินไปโคตรเร็วเลย
<laughs> คุณ
เดินช้าเป็นเต่าเลยดูดิ
ก็ไม่ได้กดวิ่งนะ ไหนดูที่ในนี้มีอะไรบ้าง
เดินเดินช้าเป็นเต่าเลยไอคนที่ไม่มีอาชีพนี่โอ้โหเดินเร็วจริงๆมีปะ
มี ตัวเดียว ตีแม่ง พัวตีหัวแม่งเลย
อุ้ยมันได้ตะโพนี่โอ้ยสองตัวเลยเอาเปล่าเอาตัวไหน
เฮ้ยขวานขวาน เฮ้ยบอล อ้า
ฉัน
ไอ้แกจะขโมยทุกอย่างมาจากฉันไม่ได้ขี่ม้าแม่ง
ฉัน เอ้ยเกาะ ไม่ใช่เกาะนี่หว่ามองผิดเอ้ยเอาโลสายฟ้าไปด้วยสายฟ้าเนี่ย
จะต้องการบอลฉันต้องการตังค์ไปซื้ออาชีพฉัน ไม่ต้องการยืมของคนอื่นต้องการของมาของตัวเอง
ไอ้ ฉันต้องการ ฉันต้องการให้เองฆ่ามัน
เดี๋ยว มานี่ไง
ฆ่าดิ
เดี๋ยว
ฆ่ามัน ฆ่ามันเลย
ไป
แล้วเราก็จะไป
ขี่ม้าเนี่ย
แล้วเราก็จะไปพามันไปส่งบ้าน
นั่งเก้าอี้มาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งเก้าอี้มาเลย
เออ
นั่งเก้าอี้มาเลยนั่งเก้าอี้มาเลย
ไปเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ขี่โคตรยากเลยนะ <laughs> ไปแล้วเด้อมืดแล้วเด้อตายแล้ว
อะไรนะ กูไม่เอาละม้า
มืดแล้ว
วิ่ง
เอาดิเอา เฮ้ยเอามาดี
วิ่ง วิ่ง
เวลาเราตกรถไฟโคตรดีอ่ะ ไอเนี่ย เอาของไปด้วยเอาของเอาม้าไปเผาก็ได้ไป
ม้าเปล่า
ม้ามันตายแล้วเอาไปเผาให้เพื่อน เดี๋ยวเราจะไปที่รถไฟกันแล้วเราก็จะ
เราจะ
แต่ถ้าเราไม่ถึงเราจะโดนซอมบี้พวกขย้ำกินเรา
โมโลทอฟปลา ต้องรีบกลับเดนเลนต้องรีบกลับเดนไลเนอร์
เฮ้ยปลาไม่ได้ยัง
ถ้าไม่รีบกลับจะถูกทิ้งไว้ในกาลเวลาไงล่ะ
เฮ้ย อย่า
เบียวมาไรเดอร์เดนโอเว้ย
อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ จะเกิดแบบนี้ได้ไงเล่า
เฮ้ ยวิ่งเอ้ย
จะเกิดแบบนี้ได้ไงเล่า อย่าทำ
เฮ้ ย วิ่ง
มาเกิดแบบนี้ได้ไงเล่า
จะเอาบาไปเติมเชื้อเพลิงเดี๋ยวนี้
โอ้
ขึ้น
เยอะ
เฮ้ย
ขึ้นรถได้แล้วไปแล้วเด้อ
โอ้ย
ไอ้
ไม่ เฮ้ยข้างหน้าอะไรบ้านอีกหลัง
เพื่อนพี่เต็มเลย
เฮ้ย เฮ้ยตกเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งกับหมา เนี่ย หมานักวิ่งมาราธอนในเวน โอเครอดละ โอ้ยซอมบี้สปอนต่อหน้าเลย กระบองเพชรเหรอเออกระบองเพชร เห็นกระบองเพชรเป็นหมาป่าไอหมานักวิ่งมาราธอน
อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนเลย ไปเร็วอาบน้ำก่อน
อ้าว ชิบหายมันไปอาบน้ำ โอ้ ซวยละ กูเหลือคนเดียวอีกแล้ว 6,000แล้วอ่ะ เออ ใกล้แล้วเราก็จะได้เจอที่พักแล้ว อ๋อ เออ แวะไหมเนี่ย ไม่แวะ โอเค แม่งวิ่งมาแล้ว โอเคตอนนี้บักยูโรกูหายไปอีกรอบแล้วนะ เฮ้ยถึงป้อมแล้ว yes เอีย ขายของ
แปรง
เออ
แล้ว
ถึงป้อมปุ๊บช้าปั๊บเลย
นะ แปรงฟันมาโหล มานี่
ไหมันขายอะไรมาเนี่ย ปุ้ม
เป็นอะไรเป็นอะไรเส้นอะไรสกปรกอะไรขนาดนั้นวะ ฮะ ตัวเองยังทำให้สะอาดไม่ได้เลย
เออ
ถูกยึดให้หมดเลยโทรศัพท์เนี่ยแต่ก่อนไม่ต้องเล่นเลยแต่ไม่ต้องเล่นแต่ก่อนจริง
ซื้ออะไรได้มั้งเนี่ย
ตัวเองยังทำให้สะอาดยังทำให้ดูดีไม่ได้เลย สกปรกเด็กอะไรไม่รู้
เย่
เป็นหน้าที่ตัวเองตื่นเช้ามาอาบน้ำแปรงฟันเนี่ย กิจวัตรประจำวันตัวเองเลย
โอ้ย
สกปรกอะไร
โอ้
เป็นไอ้แบงค์ไม่ได้โสโครกไม่ต้องเหมือนกันมากหรอก ฟันไม่แปรงน้ำไม่อาบไม่ต้องมาเยอะ
30เลย
นี่เจนอย่างนี้เอามาเยอะๆ
โอ้
เชีย ทำไรอ่ะ
เย่ จอดรถไฟไง
ทำไมเองไม่ขับรถไฟไปตรงนั้นน่ะ
<laughs> รีเบรกไง
ไม่ดีเลย
เอาวะดีฟอน
ฟอนไหนวะ
เนี่ย
ใช่ปะ ฟอนเข้าไปด้วย
มันไม่พูดอ่ะมันเข้ามาอ่ะ
ฮะ
มันเข้ามาอยู่ในสายนะมันไม่พูดอะไรเลยเนี่ย
อ่าฉันว่าแหละ
ตังค์ไม่พอ
เอ๊ะซื้ออะไรอะ
ซื้อ pickaxe
ฟอนเพื่อนซื้ออะไรอ่ะ
ซื้ออะไร
มีเพื่อนเอง เขาซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อ pickaxe แต่ข้าไม่มีตังค์เอาไปขุดหิน
เอาไปทำอะไร นี่ยังขุดได้เลยเอาปะ
เออโอเค ขุดได้เหรอ
อันนี้ขุดได้
เยี่ยม
พวกมึงเล่นนานยัง
นานแล้วล่ะ
ที่จริง
เล่นมา
เล่นโคตรหนัก
16 นาทีเอง
เออใช่ตอนนี้จะมืดแล้วดูนาฬิกาสิมัน11 โมงแล้วไปแล้ว
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ เดนไลเนอร์ไม่ต้อนรับกูกูไม่มีพาส
ขึ้นอะไรคะ ข้างหลังก็ขึ้นได้ ดูที่11 โมงแล้วรีบขี่รถไฟไปเลย11
อยากขึ้นตรงเนี้ย
โมงแล้ว
เฮ้ย 10,000 กิโล
เคยไปแปด1,000 เมตรอุ้ยหมาป่าเอาหมาป่า
มี แก๊งหมาตายแล้ว
เอาไม่โจทย์เชื้อเพลิงดีนะน่ะ
มัน
ดูดิเชื้อเพลิงจะหมดแล้วเนี่ยเห็นปะ
โอ้เชี่ย
แล้วเราเจอ
โอ้ หมดกลางคาวบอยอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย อุ้ยแค่นี้ก็ กระบาลเลย
มึงหมดตรงนี้
ไอ้บอลเป็นโดนเจาะกระบาลแล้ว
ไม่มันไม่ได้หมดเองว่ะกูเผลอกดหยุดเดิน
โอ้โดนเจาะกระบาลนะบอลไอ้เหี้ยกระบาลแยกเลย
กู ตายคารถไฟเลยโอ้
เพื่อนไอ้ฟอนโดนยิงกระบาล
ไอ้คิงกูตายคารถ โอ้ เผาแม่งเลย มันอยู่รางรถไฟโอ้
เป็นกระบาลให้ กูจะไปต่อ
เอาแล้วของกู
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วเพิ่งมายิงไอ้ห่า แตกกระบาลเลยแตกกระบาลทั้งสองคน แยกกระบาล
ตายคารถไฟคู่เลยแม่งเอ้ย
時の列車伝来内。次の駅は過去か未来か。
危険の波を捕まえて今すぐに行こう約束の場。